Pretty much everything.
สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vazup ครับ กับเรื่องราวของคนชอบหนัง และในวันนี้ครับ เราก็ไม่มีอะไรมากครับ พอดีแล้วเมื่อวันก่อนฮะ ผมได้ไปดูหนังเรื่องหนึ่งที่ว่ากันว่าคะแนนของหนังเรื่องนี้นั้น โอ้โห ปังล้นหลามเลย กับหนังที่มีชื่อว่า Dungeons and Dragons Honor Among Thieves หรือที่ชื่อไทยก็แปลว่า เกียรติยศในหมู่โจรนั่นเอง เอาล่ะครับ จากนี้จะเป็นการรีวิว และแน่นอนว่าทางช่องของเราจะไม่สปอยใดๆทั้งสิ้น เพราะเราหวังเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่าพวกคุณจะรับความสนุกจากหนังเรื่องนี้อย่างเต็มที่เลยครับ แต่เราจะมาบอกว่าหนังเรื่องนี้ควรดูมากแค่ไหน และคุณจะได้อะไรกลับไป หากว่าคุณไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้ว อย่างที่เราเคยพูดไปครับในคลิปที่แล้ว ว่าหนังเรื่องนี้นั้นถูกสร้างมาจากบอร์ดเกมครับ และเป็นเกมกระดานที่เป็นที่นิยมกันอย่างล้นหลามเลยครับในหมู่พวกต่างประเทศนะฮะ แล้วก็จากเกมกระดานนะครับ ก็ถูกนำมาดัดแปลงเป็นฉบับหนังและก็การ์ตูน แต่ผมจะบอกกับทุกๆคนว่า ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย จะได้ผลตอบรับที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ผมอยากจะให้พวกคุณนะครับ ลืมทั้งหมดไปเลย เพราะว่าผมกล้าการันตีเลยครับว่าหนังเรื่องที่คุณจะไปดูนั้น สนุกมาก สนุกพอสมควรเลยอะเอาแบบนี้ละกัน คือมันอาจจะไม่ใช่หนังดีซะแบบเลิศเลอเลย แต่ว่ามันเป็นหนังกลางๆอะฮะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ แต่ผมต้องขอย้ำเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องความสนุกครับ สนุกในที่นี้ก็คือมันไม่ใช่บรรยากาศที่แบบซีเรียสแฟนตาซีอะไรประมาณนั้นนะฮะ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นแนวแบบ comedy ซะส่วนใหญ่เลยครับ หากว่าใครเนี่ยต้องการที่จะอารมณ์แบบ มาล่ามังกรเต็มที่สู้แบบลุ้นๆอะไรอย่างเงี้ยน่ะ มันไม่ใช่ฮะ มันไม่ใช่หนังแนวนั้น คือมันแน่นอนแหละครับว่าเรื่องราวเนี่ยอาจจะมีช่วงที่แบบจริงจังอยู่บ้าง แต่มันก็ไม่ได้มากจนเกินไปครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าการเล่าเรื่องราวของหนังเรื่องนี้นั้นค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ แถมมันยังโอนเอ็นไปทางฝั่งน่าสนใจอีกด้วยนะครับ เอาจริงๆเลยนะครับ ตัวของผมเองเนี่ยตอนที่ไปดูนะ ผมแบกความคาดหวังเอาไว้ครับ คาดหวังไว้มากอยู่พอสมควรเลย เพราะว่าเป็นเวลานานมากๆอยู่เหมือนกันครับ ที่หนังแนวแฟนตาซีเนี่ยจะออกมา โอ้โห กว่าจะมีสักเรื่องนึงนะ รอนานมากครับ พอมาปุ๊บผมก็หวังนี่ฮะ หวังว่าเรื่องนี้เนี่ยมันน่าจะคุ้มค่ากับการรอคอยของผมหรือเปล่า ซึ่งมันก็สมหวังนะ เพราะว่าหนังเรื่องนี้นะครับ มันก็ตอบโจทย์ผมได้หลายๆอย่างเลย และถ้าถามว่าคะแนนของหนังเรื่องนี้ผมให้เท่าไหร่ ผมให้เก้าเลยนะครับ เพราะว่าจากการเล่าเรื่องของหนังเรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มเลย การผูกตัวละครค่อนข้างที่จะดีเลยนะ และการเล่าตัวละครให้เข้าถึงความรู้สึกของตัวละครนั้นๆเนี่ยก็ชัดเจนดีนะครับ อย่างตัวละครอย่างบาบาเลียนเนี่ยที่เราหวังว่าเอ้ยมันจะมาแนวโหดหรือเปล่าแบบแข็งๆหรือเปล่า โอ้โห ยอดก็โอเคเลยนะ จอมเวทล่ะ เป็นยังไงบ้าง จอมเวทต่างๆในหนังเรื่องนี้ อืม มันก็แบบเวทมนต์จริงๆอะฮะ มันก็มีทั้งแบบเวทมนต์ที่แบบ โอ้โห เก่งจนแบบสู้ไม่ได้อะ สู้ยากอะไรประมาณพวกนี้ แต่บอกเอาไว้เลยนะครับว่าดูหนังเรื่องนี้เนี่ยจำเอาไว้เลยนะว่าเวทมนต์ไม่ใช่ทุกอย่างครับ ส่วนอาชีพโลกที่เราเห็นกันในโปสเตอร์ เป็น สิบแปด มงกุฎอะไรพวกนี้ที่ไม่ควรเชื่อใจ ซึ่งตัวละครเหล่านี้ก็แสดงให้เห็นชัดเจนครับว่าพวกเขาเนี่ยสมบทบาทมากๆครับ คือตัวละครต่างๆเนี่ยเหมือนกับการ roleplay มาจากเกมเลยอะใครเป็นโจรก็เป็นโจรจริงๆ เป็นนักดนตรีก็คือรักในจิตวิญญาณของนักดนตรีจริงๆ คือมันก็โอเคนะฮะ แต่ อย่าลืมนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยกำลังเล่าถึงอะไร หนังเรื่องนี้นะครับกำลังเล่าถึงพวกที่ล้มเหลวที่มาอยู่ด้วยกันครับ เอาง่ายๆเลยก็คือพวก loser นั่นแหละฮะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราจะเจอไม่ใช่พวกที่แบบ มาเป็นแบบทีมอเวนเจอร์มาเป็นแบบทีมพระกาฬอะไรพวกนี้ฮะ ไม่ใช่ครับ เรากำลังเจอพวกโจรกระจอก <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วไอ้พวกนี้เนี่ยคุณอย่าได้คาดหวังครับว่าพวกเขาจะเก่งกาจหรืออะไรพวกนี้ เพราะว่าพวกเขาค่อนข้างที่จะรั่วฮะ รั่วมากๆ แต่ความรั่วในที่นี้เนี่ยคือพวกเขาสามารถแก้สถานการณ์ต่างๆได้ และแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เก่ง แต่พวกเขาก็สามารถที่จะพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตได้ในทันทีเลยครับ สบายใจได้ฮะ ว่าเราจะเจอกันหนังอะไร เพราะฉะนั้นแล้วเตรียมตัวเลยครับ มันสนุกจริงๆนะ ถึงแม้นะครับว่าผมพูดอะไรประมาณพวกนี้เนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยแย่หรือเปล่าวะเออมันก็ไม่ได้แย่นะฮะ มันไม่ได้แย่เลยอะแต่แต่มันสนุกอะมันสนุกมากเลยนะครับ มันมีหลายๆจุดนะฮะที่มันพาให้เราแบบเออคลิกไปพร้อมๆกับพวกเขาอะเหมือนกับบางคนมันมีฉากฉากหนึ่งครับที่ผมชอบมากเลย คือปลุกใจให้ฮึกเหิมนะ แต่หนังไม่เกินห้านาทีครับ ก็กลับมาเจอแบบเออล้มเหลว <laughs> แต่ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าพวกนี้มันก็กวนๆอยู่แล้วอะครับ กับแก๊งนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ไอ้เรื่อง เก้า คะแนนเนี่ย คะแนนที่ผมให้ไปเลยนะครับ ก็คือเรื่องความสนุกของหนังเรื่องนี้ครับ ความกวนของพวกเขา ความเฮฮาของพวกเขา ฉากสู้ที่มันแบบเออมันก็พอได้อะฮะ แต่พูดมาเนี่ยมันเหมือนกับมีข้อดีมาทุกอย่างเลย มันมีข้อเสียหรือเปล่า ใช่ครับ หนังเรื่องนี้ก็ยังคงมีข้อเสียอยู่ คือเราอาจจะคาดหวังว่า Dungeons and Dragons เนี่ย มันเป็นหนังที่แฟนตาซีอ่ะ มันอาจจะแบบ โอ้โห สู้กับมังกรแฟนตาซีแบบสู้อะไรพวกนั้นแหละฮะ ต่อสู้แบบพวกกับเวทมนต์อะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันไม่ได้มากถึงขนาดนั้นนะครับ คือมันอาจจะเป็นการสู้ที่แบบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอะไม่ได้นานมากขนาดนั้นนะฮะ แป๊บแป๊บกลับมายัดมุกตลกเข้าไปอีก แป๊บๆก็คือจะแบบหามุกตลกมาสอดแทรกเสมอเลยครับ ก็คือเอาง่ายๆเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนเนี่ย มันจะมีมุกตลกของตัวละครพวกเหล่านี้มาเสมอเลย มันเยอะจนแบบบางทีอะครับ มันก็ไม่ได้หาซะขนาดนั้น มันจะมีแค่แบบยิ้มยิ้มบ้างเลยอะไรประมาณพวกนี้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฉากการต่อสู้เนี่ยมันจะน้อยไปเลยครับ ก็อย่างที่บอกแหละครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามองว่าเออเรามาดูตลกตลกอะไรพวกนี้อ่ะมันก็โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดเราแบบมาดูพวกความแอคชั่นแฟนตาซีอะไรประมาณพวกนี้ครับ มันอาจจะไม่เหมาะถึงขนาดนั้นก็ได้ แต่ถามว่าสนุกไหมโอ้โห ผมกล้าการันตีเลยว่าสนุกมาก แต่ยังไงเลยก็ตามนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเลย โดยรวมเลยนะครับ หนังเรื่องนี้มันคือดี ควรมากๆเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ที่พวกคุณเนี่ยจะต้องไปดู และมันก็ดีถึงขั้นที่ว่าผมจะเล่าถึงตัวละครต่างๆ แต่ละตัวมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกด้วยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดไม่อยากพลาดตัวละครไหน กด subscribe ช่องนี้รอไว้ได้เลยครับ แล้วก็จะว่าไปเลยนะครับ ปีนี้เนี่ยเป็นปีของหนังจริงๆนะ เอาจริงๆเลย เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีมาถึงตอนนี้เลยนะครับ ถ้าไม่นับแชทแซมนะ <laughs> ขอสักเรื่องแล้วกันเนาะ เออ โดยรวมแล้วเนี่ย ปีนี้นะ หนังออกมาคือยอดมากเลยครับ ตั้งแต่ขุนพันธ์ ตั้งแต่หนังหลายๆเรื่องอะฮะ คือมันใช้ได้มากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการรีวิวเล็กๆในวันนี้ ผมคงต้องขอลาไปก่อนครับ และขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า หนังเรื่อง Dungeons and Dragons นี้ เพื่อนๆไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งครับ และสำหรับใครอยากรู้จักกับตัวละครไหนนะครับ ก็มาคอมเมนต์กันได้เลยครับ ว่าอยากดูตัวละครไหนก่อน และสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ